โค้งสุดท้ายแล้ว โอเคตอนนี้นะครับเราเข้าสู่กิโลเมตรที่1แล้วนะครับ ผ่านกิโลเมตรที่1นะครับยังสบายๆอยู่ฮะ งูมีงูด้วย นี่กิโลที่2ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เข้ากิโลที่ 2เริ่มกิโลที่3ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมฮะ
เข้าเลย เหนื่อยแล้วค่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอ คาดว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ
อะไร
<laughs> โอ้โห
ไปกับพี่เลยต้น
ลื่นฮะลื่นลื่น
รุ่นก่อนเลยนะ
ตอนนี้นะฮะเราก็เข้าสู่เส้นทางถนนลื่นนะครับ <laughs> นักวิ่งตอนนี้ต้องเริ่มชะลอความเร็วกันแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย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  รายการที่แล้วได้ที่เท่าไหร่ครับ
รายการที่แล้วได้ที่หนึ่ง
ฮะวิ่งเทรลเหรอ
เพราะว่า ใช่ที่เทล15 โล
อ๋อที่จังหวัดอะไรฮะ
ไม่รู้ค่ะ
นครนายก ตอนนี้นะครับเราก็ถึงจุดพัก ดื่มน้ำนะครับจุดที่1ระยะทางในการวิ่งตอนนี้มา3กิโลกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพักเติมแรงกัน สักเล็กน้อยนะครับ โอเคเมื่อผ่านด่าน ดื่มน้ำมานะครับต่อไปก็จะสบายๆเป็นทางถนนนะครับ บรรยากาศ ที่ชัยภูมินะครับน้ำผุดสวยงามนะฮะ นักวิ่งเราก็เริ่มทำความเร็วต่อไปแล้วนะครับ หลอกให้ดีใจนะวิ่งทางถนนมา100 เมตรฮะตอนนี้ <laughs> เป็นทาง ขี้โคลนนะครับ นักวิ่งไม่มีใครลงน้ำเลยนะฮะตอนนี้หลบขึ้น ด้านข้างนะฮะมันจะค่อนข้าง
ไปเลย
พอเดินได้หน่อยนะครับ
ต้นอันนี้เลยเหรอ เพราะว่า
ตอนนี้เราวิ่งผ่าป่าอ้อยนะฮะดูบรรยากาศฮะบรรยากาศ โอ้โห ค่อนข้าง ลำบากมากนะฮะตอนนี้ ไม่รู้จะถ่ายพยายามจะถ่ายให้เท่าที่ถ่ายได้นะครับตอนนี้มัน
ออกไปยังไงอะ
ออกสามคนนำแล้วค่ะ
เฮ้ยหนูเดินมั่วแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้โหตอนนี้ ไม่ได้เลยนะฮะทำเวลาไม่ได้แล้วครับมันเปียกนะครับต้องค่อยๆไปนะฮะ สองข้าง
เฮ้ย
เป็นขี้โคลนฮะจบแล้วนะฮะรองเท้า
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยคันขาไป โอ้ย โอ้ย ต้องกันความเร็วนะ ดูเส้นทางนะครับ
อ๋อคือจับ
จับโหนเป็นทาซานเลย แล้วครับตอนนี้เราก็ถึง จุด
โอ้ว้าว
ลงน้ำลึกนะฮะ อ้ยาโอ้โห โอเคโอเคพอได้พอได้ โอ้โห โอ้โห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 ตาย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 โอ้โหสุดยอดนะฮะสุดยอด โอเคนะเปียกแน่นอนนะ โอ้โห ทีนี้ผ่านน้ำลึกมาฮะมันขี้โคลนต่อนะครับ ระยะทางตอนนี้เราวิ่งมาได้ประมาณ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พอทีนี้ลงน้ำเสร็จแล้วชุบแป้งต่อชุบแป้ง จบแล้วฮะ แวบ
วิ่งเถอะสบายสบาย
สบายสบายเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ทางขี้โคลนอีกแล้วฮะ โอ้โหแต่อันนี้จะ เละหน่อยนะครับ ลื่นมากเลยนะครับ
ข้างหน้าก็มีหมาเลยเอ้ยช่วยด้วย
เอ้ย
เราจะเดินลง
สภาพตรงนี้ก็อาจจะทำเวลาไม่ได้ค่อนข้างลื่นนะครับ เขาไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
เหยียบ
โอ้เหยียบเป็นต้นข้าวนะครับบางคนก็ใช้เป็นเส้นทางลัด แต่ว่า อย่างเราตรงๆมาเลยนะครับ ก็จะเละนิดนึง ถ้าสำหรับใครจะลัดไปฝั่งนั้นก็ได้นะครับเป็นต้นข้าว โอ้ต้องบอกว่าไม่มีอะไร โอ้เปื้อนแล้วจบแล้ว
ดึงไม่
ติดจะติด มันจะติดนะฮะทั้งดูดทั้งลื่น
ปวดนี่
โอเคนะครับก็ผ่านเส้นทางนี้ไปได้ด้วยดี
เดี๋ยวงานนี้ใช่ไหม
ในส่วนตรงนี้ เราวิ่งขึ้นเนินกันแล้วนะครับ เป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> มาทำอะไรฮะ เป็นเนิน เรียกประมาณภูเขานะครับวิ่งขึ้นเขา
เล่น
บรรยากาศสองข้างทางนะ ด้านข้างเป็นเมนนะครับ เส้นทางก็มีนักวิ่งมากมาย ร่วมทางกับเรา ตอนนี้นะฮะเราผ่าน มาที่5จะ5กิโลเมตรกว่าๆจะ6กิโลแล้วนะครับ สวยมาวิวด้านข้างสวยงามมากนะครับ อันนี้เรากำลังวิ่งลงเขา รอดแล้วออกป่าแล้วครับ แล้วก็เข้าใหม่ <laughs> รอดแล้วดีใจมากเลยเจอถนน ดีใจมากเลยนะครับเจอถนนแล้วก็เข้าใหม่ <laughs> ตอนนี้ทางเรียบแล้วฮะ
ไป ลื่นอร่อย
นี่ข้างทางเป็นน้ำตกด้วย สวบหาย
รองเท้าหาย เกิดไปไม่ได้
ไม่เป็นไรลงไปเดี๋ยวไปรับตรงนู้น ไม่จะไปกลัว โอ้สวยงามนะสวยงาม เฮ้ย นี่ตามมาประมาณ500 เมตรแล้วนะฮะ ไม่ต้องมาส่งก็ได้ไอ้ตูบ อ๋อ พ่อมันหรือเปล่า เฮ้ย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 อย่าไปกัดกัน ข้างทางนะครับเป็นน้ำตกนะครับ โอ้ระวัง
เอาเลยเอาเลย เอาเลยรัว
นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้สัก2 นาทีนะฮะ
ไม่วุชลง
ลงลึกเหรอ
ไม่ลึกแต่ว่ามันวุชลงเลย
วืดเลย ทำไมเขาลงกัน
นี่หินปะ
เรา
หรือดิน
นี่นะครับ เราอยู่ กิโลเมตรที่11นะครับ ดูเส้นทางวิ่งนะครับผ่านบ้านคน <laughs> เส้นทางหันไปโหดนะฮะ มีผ่านบ้านนะ ด้านข้างก็บรรยากาศสวยงามนะครับเป็นบ่อน้ำ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้ากิโลเมตรที่12แล้วนะครับ ก็นักวิ่งแล้วตอนนี้ได้เริ่มทานเจลแล้วนะฮะเพิ่มพลัง
ชู อยากจะซ้อมวิ่ง
นี่แหละนี่แหละ โอ้ข้างบนสวยงามฮะเป็นเหมือน เจดี ครับ
เอาน้ำอะไรดี
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า
ส่วนน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าครับ
ตรงนี้เกลือแร่ใช่ไหม
น้ำเปล่า
นี่เกลือแร่
อีกอยากรู้เข้ามาฮอดไหน
น้ำเปล่า
โอ้โหมุดเลย
แม่ครู แก้วเราจะมาตอน
หมด
แก้วหมดอ่ะ
ทั้งหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ใส่ขวดได้ นี่เอาขวดมา
มีขวด
เอาขวดมาสบายครับ
คือ
ขอบคุณนะ
น้ำแข็งอยู่ไหน
น้ำแข็งน้ำแข็ง
อยู่ในนี้
นี่บริการโอ้โหยอดเยี่ยมครับดีเลยฮะขอบคุณนะครับ
มีที่ล้างมือ
นะเริ่มได้ให้พ่อแบกหนัก
เติมมาเติม
น้ำเปล่านี้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเส้นทางต่อไปนะครับเราน่าจะขึ้นไป
จริงๆ
ไหว้พระใหญ่
คิดว่าปีนี้ไม่มี <laughs> ไม่รอด
อ๋อ
ปีที่แล้วก็มีเหรอคะ
ปีแล้วปีนี้โหดกว่าปีที่แล้วนะ
มา
เฮ้ยสบายสบาย
ช่วงนี้นะฮะ แนะนำว่าเข้าเกียร์หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ ลากเกียร์ถอยหลังอยู่ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะ ทางนี่ชันประมาณ 45 องศานะครับตอนนี้เราเริ่มเหนื่อยล้ากันแล้วนะครับ สังเกตด้านบนนะฮะ เหนื่อยล้ากันแล้วนะครับ ภาพจากในกล้องอาจจะดูไม่ชัน ประมาณ 45 องศานะครับ ระยะทางถึงองค์พระประมาณอีกเกือบ1 กิโลนะฮะ เอาเลี้ยวขวาเฮ้ย
เลี้ยวครับเลี้ยวขึ้นข้างบนครับ
ขึ้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับขึ้นข้างบนครับ
โอ้โห ขึ้นนะครับขึ้น
เลี้ยวขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบน
ไม่ใช่เดินปูนขึ้น
ไม่ครับไอ้นี่ขาเฉพาะขาลงขึ้นข้างบนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ลงสบายขึ้นนี่ <laughs> สบายเลยใช่ไหมลูก
มีอะไรสบายหรอกค่ะ
<laughs> โอ้โหนี่เป็นทางถนัดเขาเลยนะครับ นี่ฮะทางถนัด
พี่ เจอกัน
ทางถนัดเลยนะฮะ
โอ้ย เลย
โอ้โห
เดี๋ยวก็ลุก
ดูครับไปกษัตริย์นะไปกษัตริย์ไปแล้วนะฮะ
เอกสารมันต้องวิ่งทางนี้ดิ
ม้าบินตอนนี้ม้าเริ่ม ปีกหักนะฮะ เปกษัตริย์นะสังเกตเปกษัตริย์ เปกษัตริย์ปีกหักแล้วนะฮะ เส้นทางวิ่งนะฮะ ระมัดระวังด้วยนะครับมีหมามุ้ยนะครับนี่ใครไม่เคยเห็นหมามุ้ยนะฮะ นี่ฮะหมามุ้ยระวังดีๆนะครับต้องก้มหลบ
ใกล้ถึงยังพี่ โอ้ my god
ทำไมอยากได้อีกไกลๆ
ยังมันจะมีบันไดอีกค่ะ
<laughs> อันนี้แค่ช่วงเริ่มนะครับ
ธรรมชาติ
แค่เริ่มต้นนะครับก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นทางบันไดแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆก่อน
เหมือนให้วิ่งทางง่ายมาแล้วก็มาเชือดอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เป็น โซนเชือดนักวิ่ง ตึงเปี้ยฮะ ตึงเปี้ย โอ้ยจ้า ไอ้ยา โอ้ยลื่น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 โอ้ยลื่นลื่น <laughs> ลื่นลื่น
เห็นบันได
โซนเชือด
ยังไม่เห็นเลย
วิ่งขึ้นเขา เสร็จแล้วก็บันไดต่อนะครับอันนี้ก็ สบายๆแล้ว
ลงมาอีกครับลงมาอีกครับโอเค โอเคครับเรียบร้อยครับ
เฮ้ยอันนี้ก็สบายค่ะ
สบายๆแล้วนะครับ
หันมามองทางซ้ายนิดนึงครับพลิกตัวหนึ่งสอง
ปะทู
โอเคครับ
<laughs>
แล้วก็ให้เดินต่อ
ทีนี้เราผ่านนักวิ่งมาบอกว่าอีกนิดเดียวนะครับ บรรยากาศสวยงาม
อ้าวพ่อลูกคู่นี้
อีกกี่กิโล
อีกโลนึงถึง
โลเดียวเหรอ
โลนึง
ถึงพระเลยเหรอ
ถึงพระ
โลนึงเลยเหรอ
ขึ้นนะขึ้นตลอดเลย
โอ้โหขอบใจมากไม่น่าเชื่อนะฮะเขาให้วิ่งขึ้นมาองค์พระเลยนะครับตอนแรกนึกว่าเขาล้อเล่น โอ้ข้างบนสวยงาม สวยงามมากครับสมกับที่ วิ่งขึ้นมา อ๋อมีองค์พระอยู่นี่โอ้โห ถ่ายรูปกันนะครับ โอ้โหชันนะขึ้นยากแล้วลงก็ยากลื่น โอเคตอนนี้เราลงเขามาแล้วนะครับ ยังไม่เหนื่อยเลยอีกรอบไหม ขออีกรอบไหมยังไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
ไปเลย อีกรอบเลยนี่อีกรอบ อีกรอบเลย
<laughs> อีกรอบก็ขึ้นรถนี่เลยฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณอีก2 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับเป็นทาง ถนนแล้วก็ซึ่งง่ายนะครับตอนนี้นักวิ่งของเราก็ น่าจะเริ่มสับแล้วนะฮะ
ตอนนี้ไม่อยากจะรู้เลยค่ะว่า
นี่นะครับบรรยากาศ กิโลเมตรสุดท้ายนะครับก็จะสวยงามด้านขวามือเป็นธารน้ำนะครับโอ้โหธรรมชาติสวยมาก นักวิ่ง
สนุกดี
สนุกนะฮะ สวยนะฮะ วิ่งเทรลที่นี่รู้สึกสวยงามมากนะบรรยากาศสองข้างทาง
สวยสุด
โอเคเดี๋ยวเราเข้าเส้นชัยกันแล้วนะครับโอ้ย นี่นะครับ ทางกิโลสุดท้ายนะครับ เป็นบ่อ ทรายดูดมากแล้วครับมัน15กิโลกว่าแล้วครับ ทางก็เป็นท้องร่องนะครับ ก็อาจจะใช้ความเร็วไม่ค่อยได้ ค่อนข้างลื่น แล้วก็แคบนะครับ โอ้โห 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 ลื่นมาก ฮะ ลื่นอ่ะ เฮ้ย โอ้โหดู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 แต่ทางดูทาง แต่บรรยากาศสวยนะฮะเดินยากนิดนึงแต่สวยนะครับ นี่ก็15กิโลกว่า ไม่รู้กรรมการจับผิดหรือเปล่าจับระยะผิดหรือเปล่านะ แถมฮะแถมฮะนี่เราไม่รู้เราวิ่งถูกทางไหมนะครับ16โลกว่าแล้วนะครับยังไม่ถึงเลย นักวิ่งเริ่มถอดใจแล้วนะครับ ไหวไหมฮะไหวไหมครับ
ไหวครับ
ตอนนี้ระยะ อยู่ที่16กิโลกว่าแล้วครับ โค้งสุดท้ายแล้ว
รับเหรียญเลยครับเข้าเส้นชัยแล้วรับเหรียญเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราจะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ สับมาแล้วครับสับมาแล้วครับ สับมาแล้วนะครับ <laughs> นี่นะ
จาก50 คนหรือเปล่า
ทั้งหมด122ไงผู้หญิง 50ได้ที่2
อ๋อ
บริการนอกทาง
เอาไปรับรางวัลเลยบนเวที
นะคะ
เฮ้
น้อง
ยชื่อเราปะเนี่ย
วิมลรัตน์อยู่ไหมคะ
ชื่อเราปะเนี่ย
ขอเชิญด้านข้างเวทีและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะน้องณัฐยา งามวุฒิวงศ์นะคะ น่ารักมากเลยทั้งสองท่านนะคะอายุไม่เกิน18 ปี
1 2 3โอเค
อายุ น้อยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ
1 2 3โอเค
มาจากไหนเอ่ยหนูมาจากไหนคะลูก กาฬสินธุ์ น้องณัฐยามาจากไหนคะ ขอนแก่นนะคะขอนแก่นกาฬสินธุ์หนูเอาสบู่ออกหน่อยลูก
<laughs> รับถ้วยนะฮะ ดีนะกระบะมารับในนั้น <laughs> ไกลเลยครับ <laughs> นี่